โกลเด้นบอยกับประติมากรรมสตรีพนมมือที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทนที่อเมริกาส่งกลับมาไทยนะครับ
ครับ
โกลเด้นบอยถึงไทยแล้วนะครับก็เป็นประติมากรรมสำริดอายุแบบโอ้โหพันปีครับ900 ถึง 1,000 ปีแล้วก็ประติมากรรมสตรีพนมมือนะครับถูกนำส่งมาถึงไทยเมื่อเวลา 7 นาฬิกาครับมีผู้อำนวยการสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติร่วมตรวจสอบนะครับขณะเดียวกันทางกระทรวงวัฒนธรรมก็เตรียมจัดพิธีรับมอบวัตถุ จากทางสหรัฐอเมริกาแบบยิ่งใหญ่ช่วงบ่ายของวันนี้นะครับที่พระที่นั่งอิสราวินิจฉัยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร โดยทางด้านคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจะเดินทางไปเป็นประธานในพิธีรับมอบนะครับในครั้งนี้แล้วก็จะมีการมอบของที่ระลึกให้กับตัวแทนพิพิธภัณฑ์ของทางสหรัฐอเมริกาด้วย แล้วหลังจากเสร็จสิ้นพิธีรับมอบนะครับทางกรมศิลปากรจะเปิดจัดแสดงวัตถุโบราณทั้ง2ชิ้นที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแล้วก็เตรียมระดมผู้เชี่ยวชาญการศึกษาโบราณวัตถุทั้ง2ชิ้นเพิ่มเติมนะครับจะได้เป็นความรู้ใหม่ของประวัติศาสตร์ไทย
ขณะเดียวกันคนในพื้นที่คือตอนขุดเนี่ยตามประวัติแล้วเนี่ยขุดขึ้นมาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะอำเภอละหานทรายปรากฏว่าชาวบ้านโป่งสะเดาขอหน่วยงานรัฐฮะ อนุญาตได้ไหมให้นำโกลเด้นบอยเนี่ยที่ถูกลักลอบขุดออกไปตั้งแต่ปี 2518 กลับมาให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้เห็นหน่อยแล้วขอได้กราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลสักครั้งแล้วค่อยนำไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะฮะทีมข่าวก็เดินทางไปถึงบ้านโป่งสะเดาเลยนะครับอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์จุดที่ตั้งปราสาทบ้านยางและเป็นจุดที่นักวิชาการทางโบราณคดีระบุนะครับว่าเป็นบริเวณที่โกลเด้นบอยถูกลักลอบขุดออกไป ปัจจุบันกลายเป็นศาลากลางของหมู่บ้านแล้วครับส่วนของปราสาทก็ได้เคลื่อนย้ายห่างจากจุดศาลากลางหมู่บ้านไปกว่า 20 เมตรปัจจุบันมีการตั้งเป็นศาลตายายด้วยนะฮะจากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกตรงกันว่าก็ดีใจครับหลังทราบข่าวว่าทางสหรัฐจะส่งมอบโกลเด้นบอยกลับคืนให้กับไทยเพราะถือเป็นสมบัติอันล้ำค่าในฐานะคนไทยและคนในพื้นที่ก็อยากจะให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะฮะ อนุญาตนำรูปปั้นโกลเด้นบอยองค์จริงที่ทางสหรัฐส่งมอบคืนมาให้ไทยเนี่ยกลับไปสู่พื้นที่ให้ชาวบ้านได้เห็นกับตาและกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล ชาวบ้านในหมู่บ้านขุดพบโกลเด้นบอยเมื่อ 50 ปีก่อนนะครับเขาให้ข้อมูลตรงกันว่าได้เห็นและสัมผัสรูปปั้นโกลเด้นบอยจริง ยืนยันว่าตอนนั้นเนี่ยโกลเด้นบอยที่ขุดเจอ มีเครื่องประดับครบทั้งตัวเลยเนี่ยฮะคุณป้าท่านเนี้ยบอกว่า 1 มีมงกุฎเพชร 2 มีลูกตาเพชรมีสร้อยสังวาลเพชรนิล มีกำไลแขนเป็นเพชร เข็มขัดเป็นเพชรและเป็นนิลจริงเพราะเห็นกับตา แต่ในรูปที่ปรากฏตอนจะส่งมอบคืนกับไทยเนี่ยเครื่องประดับมันไม่มีแล้วเหมือนกับที่เคยเจอ50 ปีก่อน ชาวบ้านก็บอกต่อด้วยนะครับว่าต้องรอดูองค์จริงที่จะถูกส่งกลับไทยอีกครั้งซึ่งก็มาถึงแล้วเนี่ยนะฮะส่วนตัวอยากจะเห็นและสัมผัสอีกสักครั้งหากหน่วยงานภาครัฐจะอนุญาตให้นำมาให้ชาวบ้านได้เห็นและทำพิธีขอขมาก็ยังดีเพราะชาวบ้านก็เชื่อนะครับว่าเป็น โบราณวัตถุที่เก่าแก่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน และเชื่อว่าหากได้นำมาทำพิธีก็จะเป็นสิริมงคลแก่ชาวบ้าน แต่ในครั้งนั้นเนี่ยก็มีการขุดแล้วก็นำไปขายใช่ไหม
อืม ใช
แล้วก็ได้เงินกันไป
่
1,200,000 บาทอะเมื่อ 50 ปีที่แล้วถือว่าเยอะมากนะ
อืม ใช่ครับเออก็มันก็เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นหลักฐานของประติมากรรมสำริดด้วยนะครับที่นักวิชาการเขาบอกว่ามันมีความสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นการพลิกหน้าประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมความเชื่อของอาณาจักรเขมรโบราณแบบดั้งเดิมโดยสิ้นเชิงอะครับ
ครับ
เนี่ยครับแล้วก็ ที่บอกว่าเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่เนี่ยจากเดิมที่เคยเชื่อว่าอาณาจักรเขมรแผ่มาจากฝั่งกัมพูชามาสู่ที่ราบสูงโคราชแต่จากหลักฐานใหม่ทำให้รู้ว่าอาณาจักรขอมเคยยิ่งใหญ่อยู่บนที่ราบสูงโคราชมาก่อนแล้วก็แผ่ไปยังเมืองเสียมเรียบกัมพูชาในภายหลังนะครับก็มันเป็นหลักฐานหนึ่งในประวัติศาสตร์เป็นเรื่องของโบราณวัตถุที่มันบอกเล่าเรื่องราวในอดีตได้อะครับแต่ในมุมของคนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็เคยพบเห็นการขุดเจออะไรแบบนี้เขาก็ใจหายเหมือนกันเพราะว่าตอนที่เจอตอนแรกมันแบบงดงามกว่านี้
ครับ
แต่นัยยะหนึ่งมันก็ยังดีอะที่กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิมอะครับ
แต่โดยสภาพนะนักโบราณคดีมองว่าถือว่ารักษาไว้ได้สมบูรณ์มากหลังจากการขุดขึ้นมานะ
อืม อืม
อันนี้ถือว่าดีมากแล้วเขาก็ตั้งคำถามด้วยว่านี่ถ้าอยู่ในประเทศไทย
เออ
ก็ยังไม่รู้ว่าสภาพจะเป็นแบบนี้ไหมนะ
ใช่ๆ
แต่ต่างประเทศเขาให้ความสำคัญของเรื่องโบราณวัตถุไง
ใช่ไหม ก็เอาไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับ
ใช่เก็บไว้อย่างดีเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเวลาประมาณบ่ายๆนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
อืม
คุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลจะเป็นคนไปรับมอบด้วยตนเองเดี๋ยวรอติดตามพิธีนะครับซึ่งก็จะได้รายงานผ่านเนชั่นทีวีด้วย
ใช่